พระสุตตันตปิฎกหรือเรียกสั้นๆว่าพระสูตรเป็นประมวลเทศนาของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่บุคคลต่างชั้นต่างวรรณะตามโอกาสต่างๆแต่ละสูตรมีทั้งบทนำเนื้อหาสาระของพระเทศนาและบทสรุปว่าหลังจบพระเทศนาแล้วผู้ฟังได้รับผลอย่างไรบ้างแบ่งเป็นห้านิกายเรียกย่อว่าทีมะสังอังขุคือ หนึ่ง ทีฆนิกาย รวมพระสูตรยาวๆ สอง มัชฌิมนิกายรวมพระสูตรขนาดกลาง สาม สังยุตตนิกายรวมพระสูตรที่มีเนื้อหาเดียวกันเข้าด้วยกัน สี่ อังคุตตรนิกายรวมพระสูตรที่มีข้อธรรมจากน้อยไปหามาก ห้า ขุททกนิกายรวมพระสูตรเบ็ดเตล็ดที่ตกหล่นจากการรวบรวมเป็นสี่นิกายข้างต้น ทีฆนิกายพระสูตรที่หนึ่ง พรหมชาลสูตร เนื้อหาแบ่งเป็นสองตอน ตอนต้นว่าด้วยศีลสามระดับ คือ หนึ่ง ศีลระดับต้นหรือจุลศีล สอง ศีลระดับกลางหรือมัชฌิมศีล และ สาม ศีลระดับสูง หรือมหาศีล ตอนปลายว่าด้วยทิฏฐิหรือทฤษฎีหรือปรัชญาของลัทธิต่างๆร่วมสมัยพุทธกาลมีทั้งหมด หกสิบสอง ทฤษฎี พระพุทธเจ้าทรงยกขึ้นมาอธิบายชี้ให้เห็นว่าพระพุทธศาสนามีหลักคำสอนต่างจากทฤษฎีทั้ง หกสิบสอง นี้อย่างไร พระสูตรที่สอง สามัญญผลสูตร ว่าด้วยผลของความเป็นสมณะชี้ให้เห็นว่าการเข้ามาบวชถือพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนานั้นได้อานิสงส์ตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับสูงสุดอย่างไร คือ หนึ่ง พ้นจากสถานภาพเดิมหรือเลื่อนสถานภาพทางสังคม เช่น พ้นจากทาส กรรมกร ชาวนา เป็นพระภิกษุทรงศีล ได้รับการนับถือจากคนทั่วไป แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์ สอง เมื่อสมบูรณ์ด้วยศีล สำรวมอินทรีย์ มีสติสัมปชัญญะ สันโดษ บำเพ็ญสมาธิ ก็จะได้ฌานระดับต่างๆ สาม ได้วิชาสาม อันมีการทำอาสวะให้สิ้นไปในที่สุด พระสูตรที่สาม อัมพัทธสูตร โต้ตอบกับอัมพัทธมานพ ศิษย์ของโปคราสาธิพราหมณ์ เรื่องวรรณะพราหมณ์กับวรรณกษัตริย์ใครสูงกว่ากัน ทรงชี้แจงว่าความรู้และความประพฤติสำคัญกว่าชาติสกุล ใครก็ตามยังถือชาติ ถือโคตร ถืออาวาหะ วิวาหะ คนเหล่านั้นจะห่างไกลจากวิชาคือความรู้ และจรณะคือความประพฤติอย่างยอดเยี่ยม แต่เมื่อละการยึดติดสิ่งเหล่านี้ได้ จึงจะทำให้แจ้งซึ่งความรู้และความประพฤติอันยอดเยี่ยม พระสูตรนี้กล่าวถึงประวัติศาสตร์แห่งศากยวงศ์ด้วย พระสูตรที่สี่ โสนทันทสูตร โต้ตอบกับโสนทันทพราหมณ์ด้วยเรื่องสมบัติห้าอย่างของพราหมณ์ ส่งให้พราหมณ์พิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วให้ตัดข้อที่มีความสำคัญน้อยออกไปทีละข้อทีละข้อ ผลที่สุดเหลือแต่ศีลกับปัญญา แล้วทรงชี้ว่าศีลกับปัญญานี้แหละเป็นคุณสมบัติที่แท้จริงของพราหมณ์ ชาติ ชั้น วรรณะ ไม่ใช่ตัวกำหนด พระสูตรที่ห้า กูตทันตสูตร ว่าด้วยการบูชายัญที่ถูกต้องและมีประโยชน์มาก คือการสังคมสงเคราะห์ มิใช่ด้วยการฆ่าสัตว์บูชายัญดังที่นิยมทำกัน พระสูตรได้แสดงวิธีการแก้ปัญหาสังคมที่จะให้ผลดีที่สุดด้วย พระสูตรที่หก มหาลิสูตร โต้ตอบกับมหาลิลิชวี ด้วยเรื่องตาทิพย์ หูทิพย์ ทรงชี้ว่าผลสำเร็จระดับนี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของการประพฤติพรหมจรรย์ ภิกษุทั้งหลายมิได้ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระองค์ เพื่อเจริญสมาธิให้เป็นเหตุได้หูทิพย์ตาทิพย์ เพราะยังมีคุณธรรมที่สูงกว่านั้น คือการทำอาสวะให้สิ้นไป พระสูตรที่เจ็ด ชาลิยสูตร ทรงสนทนากับนักบวชสองคน คือชาลิยะกับมันทิยะปริพาชก เรื่องสรีระหรือร่างกายกับชีวะหรือจิต ว่าผู้รู้เห็นความเป็นจริง ย่อมไม่กล่าวว่าสรีระกับชีวะเป็นอันเดียวกันหรือต่างกัน พระสูตรที่แปด มหาสีหนาทสูตร ตรัสแก่ชีเปลือยชื่อกัสสปะ ว่าพระองค์มิได้ปฏิเสธตบะทุกชนิดว่าไม่ดีไปหมด ในตัวตบะเองคงไม่ดีไม่ชั่ว ตบะอย่างเดียวกัน คนประพฤติคนหนึ่งอาจไปนรก อีกคนอาจไปสุคติก็มี ชีเปลือยกัสสปะกล่าวว่าการบำเพ็ญวัตระปฏิบัติเข้มงวดต่างๆ เช่น เปลือยกายเป็นสิ่งประเสริฐ ทำได้ยากยิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าเพียงการแก้ผ้า ใครๆก็ทำได้ ไม่ได้ประเสริฐอะไร ความสมบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เจริญเมตตาจิต ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ มีประโยชน์ที่สุด ทรงสรุปว่าพระองค์กล้าบรรลือท่ามกลางบริษัทกล้าตอบปัญหาและทำให้ผู้ฟังเลื่อมใสปฏิบัติตามจนได้ผลก็เพราะพระองค์เองทรงปฏิบัติจนได้ผลมาเองในเรื่องศีลสมาธิปัญญาข้างต้นนั้น พระสูตรที่เก้าโปตถปาทสูตรตอบคำถามของโปตถปริพาชกเกี่ยวกับเรื่องสัญญากับอัตตาว่าเป็นอย่างเดียวกันหรือต่างกันจนโปตถปาทะเข้าใจและเห็นด้วยกับพระองค์ วันต่อมาเขามากราบทูลอีกว่าตนถูกพวกปริพาชกติเตียนว่าคนขนาดเขาไปเชื่อพระสมณโคดมได้อย่างไร พระสมณโคดมไม่เคยยืนยันอะไรในแง่เดียวเลยไม่ชี้ชัดเลยว่าโลกเที่ยงหรือไม่โลกมีที่สิ้นสุดหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสแก่เขาว่าพระองค์ทรงพยากรณ์ปัญหาคือตอบปัญหาหลายวิธีคือทรงใช้ทั้งวิธีเอกังสิกะคือตอบยืนยันในแง่เดียวและวิธีอเนกังสิกะคือตอบหลายแง่ตอบมีเงื่อนไข พระสูตรที่สิบสุภสูตรเป็นพระสูตรที่พระอานนท์แสดงแก่สุภมานพสุภมานพถามว่าสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ทรงตรัสชักชวนประชาชนให้ตั้งอยู่ในธรรมะข้อใดมากที่สุดพระอานนท์ตอบว่าทรงชักชวนประชาชนให้ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญาอันเป็นอริยะมากที่สุด พระสูตรที่สิบเอ็ด เกวัตสูตรว่าด้วยปาฏิหาริย์สามอย่างคือ หนึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์ สอง อาเทศนาปาฏิหาริย์คือดักใจทายใจคนอื่นได้และสามอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือแสดงธรรมจนเกิดผลดีน่าอัศจรรย์ พระองค์ทรงรังเกียจปาฏิหาริย์สองข้อข้างต้น ทรงสรรเสริญเฉพาะอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ทรงห้ามสาวกแสดงอิทธิปาฏิหาริย์โดยไม่จำเป็น พระสูตรนี้เล่าถึงพระรูปหนึ่งมีฤทธิ์เหาะไปถามข้อข้องใจของตนกับเทวดาพรหมก็ไม่มีใครแก้ข้อสงสัยได้ ท้าวมหาพรหมบอกให้มาถามพระพุทธเจ้าเท่ากับแสดงว่าถึงจะมีฤทธิ์มากมายฤทธิ์ก็ช่วยแก้ปัญหาไม่ได้คำสอนที่ถูกต้องสำคัญกว่า พระสูตรที่สิบสองโลหิตจสูตร โลหิตจพราหมณ์เข้าใจผิดว่าผู้ที่บรรลุธรรมแล้วไม่ควรสอนคนอื่นเพราะจะเป็นคนโลภเช่นโลภอยากได้สาวกอยากได้ชื่อเสียงพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าคนที่ไม่สอนคนอื่นนั่นแหละเป็นคนโลภเป็นคนเบียดเบียนคนอื่นไม่อนุเคราะห์คนอื่นเหมือนผู้บริโภคของที่ควรบริโภคแต่เพียงผู้เดียวไม่เผื่อแผ่แก่คนอื่นแล้วทรงแสดงศาสดาสามประเภทที่ควรติคือ หนึ่ง ปฏิบัติไม่ได้ตามที่สอนเขา สอง ตนปฏิบัติไม่ได้ตามที่สอน แต่สาวกตั้งใจฟังคำสอนไม่ละทิ้ง สาม ตนปฏิบัติได้ตามที่สอนเขา แต่สาวกไม่ตั้งใจฟัง พากันละทิ้ง และศาสดาที่ควรสรรเสริญ คือศาสดาที่มีคุณสมบัติสมบูรณ์ในตัวเอง ทั้งมีสาวกตั้งอยู่ในศีล ได้ฌานทั้งสี่และวิชาแปดประการ พระสูตรที่สิบสาม เตวิชสูตร ว่าด้วยวิธีการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพรหมันหรือพระพรหม จุดหมายสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ พราหมณ์หนุ่มสองคนคือวาเสถะกับภารทวาชะ ต่างอ้างว่าตนรู้ทางที่จะเข้าถึงพระพรหม ตกลงกันไม่ได้จึงไปถามพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงทักว่าที่พวกเขาอ้างว่ารู้วิธีการที่จะเข้าถึงพระพรหมนั้น เคยเห็นพระพรหมบ้างไหม พวกเขาบอกว่าไม่เคย ทรงถามต่อว่าอาจารย์ อาจารย์ของอาจารย์ จนถึงเจ็ดชั่วยุคของพวกเขา มีใครเคยยืนยันไหมว่าเคยเห็นพระพรหม ได้รับคำตอบว่าไม่มี จึงตรัสสำทับว่าก็เมื่อพระพรหมตนก็ไม่เคยเห็น ย่อมฟังไม่ขึ้น พราหมณ์ผู้รู้ไตรเพทเหล่านี้ต่างก็สอนต่อๆกันมาอย่างมืดบอด ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดจับเชือกจูงคนตาบอด คนต้นคนกลางและคนปลายต่างมองไม่เห็นกัน ตอนท้ายพระสูตร พระองค์ทรงแสดงวิธีการเข้าถึงพระพรหม ในความหมายของพระองค์ คือต้องออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ ดำรงอยู่ในศีล ละนิวรณ์ แผ่เมตตาจิตไปสู่ทิศทั้งหลาย อย่างหาประมาณมิได้ อย่างนี้จึงจะถือว่าเข้าถึงพระพรหมจริง พระสูตรที่สิบสี่ มหาปทานสูตร ว่าด้วยประวัติของพระพุทธเจ้าในอดีตหกพระองค์ คือพระวิปัสสี พระสิขี พระเวสสภู พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ รวมเป็นเจ็ด ทั้งประวัติของพระโคตมะของเราด้วย พระสูตรนี้มีข้อความควรทราบคือ ธรรมดาของพระโพธิสัตว์สิบห้าอย่าง เช่น เวลาลงสู่พระครรภ์มีสติสัมปชัญญะ อยู่ในพระครรภ์ไม่เปื้อนมลทิน ประสูติแล้วทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดเก้าเป็นต้น มีในพระสูตรนี้ มิใช่ว่าอาจารย์รุ่นหลังต่างพระพุทธประวัติว่าเอาเอง พระสูตรที่สิบห้า มหานิทานสูตร ว่าด้วยปฏิจจสมุปบาท พระอานนท์นึกว่าปฏิจจสมุปบาทนี้ง่าย พระพุทธเจ้าทรงห้ามมิให้คิดเช่นนั้น แท้จริงเป็นสิ่งที่ลึกซึ้ง อย่างรู้ได้ยากยิ่ง แล้วทรงแสดงปฏิจจสมุปบาท ทั้งฝ่ายอนุโลม คือตามลำดับ และฝ่ายปฏิโลม คือย้อนกลับ แต่น่าสังเกตว่ามิได้สาวไปถึงอวิชชา สาวไปถึงวิญญาณแล้วย้อนกลับ พระสูตรนี้แสดงปฏิจจสมุปบาทสังคมด้วย พระสูตรที่สิบหก มหาปรินิพพานสูตร บันทึกเหตุการณ์ช่วงสุดท้ายแห่งพระพุทธเจ้า จนถึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เสด็จดำเนินออกจากเมืองไผ่สาลี ไปอัมพลธิกา นาลันทา ปาติกคาม นาทิกคาม อัมพวันของอัมพปาลี เสด็จจำพรรษาที่เวลุวคาม ซึ่งทรงปลงอายุสังขารที่นี่ ทรงเรียกประชุมสงฆ์ที่ป่ามหาวัน แสดงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด เสด็จไปพันธคาม หัตถิคาม อัมพคาม โภคนคร ทรงแสดงมหาประเทศสี่ที่นี่ เสด็จสู่เมืองปาวา เสวยสูกระมัทวะของนายจุนทะ ทรงประชวรหนัก เสด็จเมืองกุสินารา ปรินิพพาน ณ สาลวโนทยาน ของพวกมัลลกษัตริย์ พระสูตรนี้มีหลักธรรมที่ควรทราบมาก โดยเฉพาะพระพุทธวจนะที่แสดงเจตนารมณ์ของพระองค์ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในอนาคต ซึ่งมีผลกระทบต่อสถาบันสงฆ์อย่างใหญ่หลวงในกาลต่อมา และปัจฉิมโอวาทที่สำคัญยิ่ง พระสูตรที่สิบเจ็ด มหาสุทัศนสูตร แสดงประวัติเมืองกุสินาราในอดีตเป็นเมืองใหญ่ ปกครองโดยพระเจ้ามหาสุทัศนะ เป็นการเล่าพงศาวดารให้พระอานนท์ฟัง แต่ตอนท้ายส่งสรุปเห็นกฎของไตรลักษณ์น่าฟังยิ่ง พระเจ้าจักรพรรดิมหาสุทัศนะถึงจะครองเมืองมากมาย แต่ก็ประทับอยู่เมืองเดียว มีปราสาทมากมาย ก็ประทับอยู่เพียงปราสาทเดียว มีช้างมากมาย ก็ขึ้นทรงเพียงเชือกเดียว มีมเหสีมากมาย ก็คอยปรนนิบัติคราวละคนเดียว มีพระสตราภรณ์มากมาย ก็นุ่งห่มได้คราวละชุดเดียว มีอาหารมากมาย ก็เสวยได้คราวละทนานเดียว ผลสุดท้ายก็แตกดับ ดูเอาเถิดสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้แหละ พระสูตรที่สิบแปด ชนวาสภสูตร ว่าด้วยพระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าอชาตศัตรู ซึ่งเป็นโอรสทรมานให้อดอาหารจนสิ้นพระชนม์ ไปเกิดเป็นยักษ์ชื่อชนะวสภะ คำว่ายักษ์ในที่นี้หมายถึงเทวดาชั้นจาตุมหาราช พระสูตรที่สิบเก้า มหาโควินทสูตร แสดงถึงโควินทพราหมณ์ปุโรหิตคนสำคัญของพระเจ้าที่สัมปติ แนะนำพระเจ้าแผ่นดิน จัดระบบการปกครองอย่างดี ต่อมาออกบวช สอนแนวทางเข้าถึงพระพรหมแก่ประชาชน ท้ายพระสูตรพระพุทธองค์ตรัสว่า โควินทพราหมณ์ อย่างเก่งก็สอนแค่เข้าถึงพรหม แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เข้าถึงพระนิพพานสูงกว่าพรหมโลก พระสูตรที่ยี่สิบ มหาสมยสูตร แสดงถึงการประชุมของเทวดาทั้งหลายมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ต่างก็กล่าวคาถาคนละบท แสดงความประพฤติชอบของพระสงฆ์ และประกาศเข้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระสูตรที่ยี่สิบเอ็ด สักกะปัญหสูตร กล่าวถึงพระอินทร์มาทูลถามปัญหาสิบข้อต่อพระพุทธเจ้า เช่น เทวดา มนุษย์ เป็นต้น มีอะไรผูกมัด ตอบว่า ริษยาและความตระหนี่ ริษยาและตระหนี่เกิดจากอะไร เกิดจากสิ่งที่เป็นที่รัก และสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก เป็นต้น พระอินทร์อาศัยปัญจสิกขาคนทัน เป็นผู้พาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า หลังจากเข้าเฝ้าแล้ว ได้ประกาศตนถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระสูตรนี้มีบทเพลงรักของปัญจสิกขาด้วย ในวงเล็บ โปรดอ่านเพลงรักจากพระไตรปิฎกของผู้บรรยายประกอบ ในที่นี้หมายถึงผู้เขียนคือศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปก พระสูตรที่ยี่สิบสอง มหาสติปัฏฐานสูตร ว่าด้วยการตั้งสติอย่างใหญ่สี่อัน เป็นเอกายนมรรค คือทางเอกและทางเดียว เพื่อทำให้แจ้งพระนิพพาน สี่คือ กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธัมมานุปัสสนา พระสูตรที่ยี่สิบสาม ปายาสิกราชัญญสูตร พระกุมารกัสสปะโต้ตอบกับพระยาปายาสิ ผู้ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ หลังจากได้พิสูจน์ตามกรรมวิธีต่างๆของตนแล้ว พระกุมารกัสสปะยกเหตุผลมาชี้แจง จนสามารถทำให้พระยาปายาสิละทิ้งความเห็นผิดของตนในที่สุด พระสูตรนี้น่าสนใจตรงที่ความสามารถของพระเถระหาเหตุหาผลมาหักล้างฝ่ายที่คัดค้านได้อย่างคมคาย ควรศึกษาอย่างยิ่ง กลวิธีการตอบคล้ายกับมิลินทปัญหามาก คมชัดแจ่มแจ้งด้วยอุปมา พระสูตรที่ยี่สิบสี่ ปาติกสูตร พระสูตรนี้เล่าถึงสุนัขขัตตลิชวี ขอให้พุทธองค์แสดงปาฏิหาริย์ พระองค์ตรัสว่าถึงจะแสดงหรือไม่แสดง พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ย่อมนำผู้ปฏิบัติให้สิ้นทุกข์โดยชอบอยู่แล้ว สุนัขขัตตะไม่พอใจลาสิกขาหนีไป ทรงเล่าถึงปาติกะอเจลกะ คือชีเปลือย ท้าพระพุทธเจ้า แสดงอิทธิปาฏิหาริย์แข่งกับตน ครั้นเอาเข้าจริงไม่กล้าสู้หน้าพระพุทธองค์ พระสูตรที่ยี่สิบห้า อุทุมภริกสูตร ว่าด้วยการโต้ตอบกับนิโครทปริพาชก เกี่ยวกับการบำเพ็ญตบะที่พวกปริพาชกถือว่าเป็นสิ่งสุดยอด พระองค์ตรัสว่าตบะที่พวกเขาถือว่าบริสุทธิ์สุดยอดยังมีข้อบกพร่อง เช่น คนบำเพ็ญตบะแล้วอิ่มเอิบใจ เต็มไปด้วยความปรารถนา ยกตนข่มผู้อื่น เพราะตบะนั้นบำเพ็ญตบะเพราะใคร่จะได้ชื่อเสียงเป็นต้น แล้วทรงแสดงตบะที่เป็นยอดสูงขึ้นตามลำดับ คือสังวร คือระวังสี่อย่าง กำจัดนิวรณ์ห้า เจริญพรหมวิหารแผ่ไปทั่วทิศ ระลึกชาติได้ ได้ทิพยจักษุ เห็นสัตว์ตายเกิดตามอำนาจกรรม แล้วตรัสว่ายังมีสูงกว่านี้อีก จนปริพาชกแปลกใจว่าเท่านี้ก็สูงที่สุดแล้ว ยังมีสูงกว่านี้อีกหรือ ตรัสตอบว่าพระผู้มีพระภาครู้เองแล้ว แสดงธรรมเพื่อให้คนรู้ตาม ฝึกตนเองได้แล้ว จึงแสดงธรรมเพื่อฝึกคนอื่น สงบระงับเองแล้ว จึงแสดงธรรมเพื่อความสงบระงับ ข้ามพ้นเองแล้ว จึงแสดงธรรมเพื่อการข้ามพ้น ดับเย็นเองแล้ว จึงแสดงธรรมเพื่อความดับเย็น เท่ากับแสดงในให้เห็นว่ายอดของตบะก็คือการปฏิบัติเพื่อความดับเย็น คือนิพพาน พระสูตรที่ยี่สิบหก จักกวัตติสูตร แสดงความเสื่อมความเจริญแห่งศีลธรรม อันเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องกันไป เท่ากับเป็นการแสดงปฏิจจสมุปบาท หรือปัจจยาการแห่งทุกข์ของสังคม ในพระสูตรนี้มีการกล่าวถึงพระศรีอริยเมตไตรด้วย พระสูตรที่ยี่สิบเจ็ด อัคคัญญสูตร แสดงวิวัฒนาการของโลก โลกเกิดขึ้นได้อย่างไร มนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไร การแบ่งชั้นวรรณะ ระบอบการปกครอง ตลอดจนปัญหาสังคมเกิดขึ้นได้อย่างไร มีผู้กล่าวว่าพระพุทธเจ้ากล่าวตามความเชื่อเดิมของพวกพราหมณ์แต่บางท่านว่าเป็นคติพุทธแท้ๆแต่นั่นเป็นประเด็นย่อย ประเด็นหลักอยู่ที่ หนึ่ง ชี้ว่าโลกมิได้ถูกสร้างเบ็ดเสร็จขึ้นมาทันทีแต่เป็นผลของวิวัฒนาการมาเป็นขั้นเป็นตอนตามเหตุปัจจัยโดยกฎธรรมดาแห่งความสัมพันธ์ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ สอง ไม่ว่าคนจะเกิดมาอย่างไรถูกแบ่งชั้นวรรณะอย่างไรก็ตามสาระอยู่ที่ว่าทุกคนมีความเป็นคนทัดเทียมกันทุกคนสามารถประพฤติดีปฏิบัติชั่วและได้รับผลตามกฎธรรมดาเสมอกัน เมื่อประพฤติถูกต้องก็บรรลุนิพพานเหมือนกันหมด สาม จะเห็นกฎแห่งเหตุปัจจัยสัมพันธ์หรือปัจจัยาการแห่งสังคมได้ชัดเจนคือมนุษย์มิใช่ผู้กำหนดสภาพแวดล้อมอย่างเดียวและธรรมชาติแวดล้อมก็ไม่ใช่ตัวกำหนดมนุษย์อย่างเดียวแต่เป็นกระบวนการอาศัยซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยแก่กัน พระสูตรที่ยี่สิบแปด สัมปสาทนียสูตรพระสารีบุตรประกาศความเลื่อมใสเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าประกาศข้อที่น่าเลื่อมใสของพระพุทธเจ้าสิบห้าข้อแล้วสรุปย้ำว่าไม่มีสมณพราหมณ์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะยิ่งไปกว่าพระผู้มีพระภาคในทางตรัสรู้ พระสูตรที่ยี่สิบเก้าปาสาทิกสูตรว่าด้วยพระธรรมวินัยที่กล่าวไว้ไม่ดีและที่กล่าวไว้ดีรวมทั้งข้อปฏิบัติของสาวก ตรัสแนะให้พระจุนทะจัดระเบียบพระธรรมวินัยตรัสแนะลักษณะสอบสวนพระธรรมวินัยตลอดถึงแนะข้อโต้ตอบกับลัทธิอื่นๆว่าถ้าเขากล่าวหาอย่างนั้นอย่างนั้นจงตอบอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นต้นมีข้อความนิยามความหมายของคำว่าตถาคตที่พระองค์ใช้เป็นสรรพนามเรียกพระองค์เองด้วย พระสูตรที่สามสิบ ลักขณสูตรแสดงถึงมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการซึ่งเป็นผลให้มีคติเป็นสองข้อคือ ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่น่าสังเกตคือลักษณะทางกายภาพทั้งสามสิบสองในพระสูตรไม่มีข้อใดที่เกินเลยหรือผิดมนุษย์ดังหนังสือรุ่นหลังต่างเลยและที่เน้นอย่างหนึ่งก็คือความสมบูรณ์พร้อมแห่งพระลักษณะเหล่านี้เกิดมีได้เพราะพระองค์ทรงสร้างกุศลกรรมต่างๆในชาติก่อน พระสูตรที่สามสิบเอ็ด สิงคาลกสูตร แสดงหลักธรรมพื้นฐานสำหรับผู้ครองเรือนจะพึงปฏิบัติ เรียกว่าเป็นศีลของผู้ครองเรือน เช่น ให้หลีกเลี่ยงอบายมุข รู้จักมิตรแท้มิตรเทียม เรื่องทิศหก โปรดดูนวโกวาทของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า และพจนานุกรมพุทธศาสตร์ของพระราชวรมุนีประกอบ พระสูตรที่สามสิบสอง อาตานาติยสูตร ว่าด้วยการรักษาอาตานาติยนคร ซึ่งท้าวจาตุโลกบาลกราบทูลถวายพระพุทธองค์ พระสูตรที่สามสิบสาม สังคีติสูตร พระสารีบุตรเห็นศาสดามหาวีระนิพพานแล้ว สาวกเถียงกัน เนื่องจากศาสดาไม่ได้รวบรวมคำสอนเป็นหมวดหมู่ไว้ กลัวจะเกิดสภาพอย่างนั้นขึ้นในพระพุทธศาสนา จึงดำริสังคายนา หรือร้อยกรองพระธรรมวินัย โดยแสดงสูตรนี้เป็นตัวอย่าง มีการประมวลหลักธรรมไว้เป็นหมวดหมู่ จากหมวดที่หนึ่งถึงหมวดที่สิบ พระสูตรที่สามสิบสี่ ทสุตตรสูตร เป็นเทศนาของพระสารีบุตรเช่นเดียวกัน ท่านได้ร้อยกรองพระธรรมวินัยเป็นหมวดหมู่อีกประเภทหนึ่ง ทำนองเดียวกับสังคีติสูตร แต่หัวข้อธรรมไม่ซ้ำกัน จากหนังสือ คำบรรยายพระไตรปิฎก เขียนโดย ศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปก ราชบัณฑิต อ่านโดย ปวริศา